สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Side Mass Damper นะฮะ for MS Chassis นะฮะ หรือว่าเอาง่ายๆว่าเป็นปีกข้าง MS นะ โอเค ก็ ไม่มีการตัดแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ถ้าใครจำได้ใครเป็น แฟนตัวยงของช่องนี้จะเห็นว่าผมเคยทำ Standard MS นะฮะ แต่อันนี้จะมาเจาะจงที่ทำปีกข้างโดยตรงเลยนะครับ ไม่มีการแต่ง Standard นะฮะ แต่งก็เดี๋ยวค่อยไปอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ เกริ่นก่อนว่า ตัวนี้นะ ข้อเสีย ของโครงนี้คือโครงมันโหลด นะฮะ ฉะนั้นการใส่ปีกข้างเนี่ย ถ้าไม่คว้าหลบน็อตมันก็จะติดล้อ เพราะมันจะต่ำมาก ต่ำประมาณไหน ต่ำประมาณนี้เลย เห็นไหม ขึ้นมานิดเดียวเนี่ย นิดเดียวเลยนะ แต่ถามว่า แล้วมันจะขึ้นจำขึ้นแบงค์ได้ไหม ก็ล้อกลางไม่แน่ใจแต่ว่าเมื่อก่อนทรงเนี้ยมันเป็นทรงของล้อโตหรือว่ายางโดนัท นะที่เขาแต่ง standard กันนะครับ มันขึ้นสบายอยู่แล้วแหละ แต่ล้อกลาง ในยุคปัจจุบันมันไม่มีคนเล่น MS Standard ไง ก็เลยล้อกลางก็เลยไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสติดแบงค์ไหม ติดจ้ำไหม ผมว่าโอกาสติดมันน้อยนะ ถ้าคว้านหลบน็อตแบบพอดีเป๊ะๆ ไม่มีแบบ อะไรนะ หัวโผล่มานิดนึงอ่ะ ผมว่าขึ้นได้ ผมคิดว่าแบบนั้น ใครอยากลองก็ไปลองได้เลยนะครับ อันดับแรกนะ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ดูวิธีทำกัน สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ เป็นกันชน Super X กันชนหลัง จะเป็น FRP หรือ High Grade ก็ได้นะฮะ แล้ว เราจะต้องคว้านรู ตามอย่างนี้ รูแรกที่คว้านคือรูยึดตัวกันชนกับโครง รูที่2ที่เราจะทำก็คือเป็นรูสำหรับยึดตัว ตุ้ม นะฮะ จะคว้านรูไหนก็ได้ตามใจนะครับ แต่ถ้าอนาคตข้างหน้าจะใส่ ตุ้ม ใส่ล้อใหญ่ก็แนะนำว่าให้เอาปลายสุด นะฮะ เพราะว่าแต่ตรงนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าสำหรับล้อใหญ่นะ มันก็จะเกือบติดนิดนึงนะฮะ ถ้าตำแหน่งตุ้มที่วางนะ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ มันก็จะเกือบติดนะฮะ แต่ก็ใส่ได้ มันจะอยู่ที่ประมาณแถวๆนี้ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่นะ ไม่ได้ผิดอะไร อ่ะ เสาน็อตควรเป็นเสาที่เป็น taper แบบนี้ เพราะมันต้องหลบพื้นช่วงล่างนะครับ น็อต taper น็อตสำหรับยึดกับโครงเป็น taper เหมือนกัน แต่ว่าจะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้ จะเอายาวให้มัน ทะลุขึ้นมาตรงจุดวงกลม นี้ก็ได้นะฮะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนตัวฝาครอบเป็นแบบ ไอ ที่เป็นของแต่งนะ ทำทะลุเลยก็ได้ อันนี้ไม่ผิด หรือถ้าขี้เกียจจะทำแยกเป็นน็อตสั้นก็ได้นะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็นน็อตสั้นนะ บูทใช้2ขนาด เป็นขนาดจิ๋วๆแบบนี้ กับบูท1ข้อแบบนี้ ใช้อย่างละคู่ เพราะมันใส่ที่2รูตรงนี้นะฮะ โอเค ตุ้มขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เลย วิธีใส่นะ ก็ ใส่น็อตเข้าไปก่อน หรือ ใครจะเอาบูทใส่ก่อนก็ได้ บูทวางตรง2รูตรงนี้ นะฮะ2รูตรงนี้ จะวางก่อนแล้ววางน็อตลงไป หรือว่าจะใส่บูทก่อนแล้วค่อยขันรวมกับน็อต ก็ได้ จะทำยังไงก็ได้ไม่ผิดกติกา เพราะว่า แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะฮะ เราไม่ว่ากัน บูทข้อเล็กกับบูทข้อใหญ่ใส่รวมกันจะต้องได้ประมาณนี้ นะ แล้วความยาวมันจะถึงพอดีกับตัวข้อเนี่ยที่เยื่นๆเนี่ย ตรงนี้พอดีเลย เห็นปะ จะยาวพอดีนะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะใส่ยากนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถยึดกับน็อตตัวเมียได้ มันก็ต้อง ยัดกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจับให้มันถนัดก่อนนะ โอเค แล้วก็ ยัดเข้าไป อ้าวร่วงไปอันช่างมันก่อน อันนี้พอหลังยัดไปแล้วนะฮะ ให้เราขันน็อตยึดสักอันหนึ่งมันจะได้ไม่ร่วงหมด นะ โอเค ขันบางๆ มันจะอยู่ที่ประมาณแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นปัญหาหน่อยๆแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก อ่ะ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการวางน็อต ให้วางบูทให้เรียบร้อยก่อน วางบูท1ชั้น แล้วก็ วางบูท2ชั้น ขยับให้มันตรง คิดว่ามันตรงดีแล้วก็ใส่ น็อตที่ตัวรูกันชนตรงนี้ที่เป็นเตเปอร์ที่ควานไว้นี่แหละนะ โอเค แล้วก็โยก โยกให้มันพอดีลงร่อง แล้วก็ลองหมุนดู โอเค หมุนได้ไหม ได้ แต่ว่าตัวนี้ใส่ผิดรู ขอโทษที ดันไปใส่รูตรงนี้ อย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าเป็น MS หัวดำขาวรู้สึกมันจะไม่มีรูตรงนี้มั้ง เดี๋ยวผมขยับใหม่ก่อน มันก็เลยเอียงนะฮะ โอเค ลงร่องละ อ่ะ หมุนไปใหม่ หัวท้ายที่3มีรีวิวแยกนะ เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกัน มันเป็นหัวที่ตัดหน้าตัดหลังเรียบร้อย มันก็เลย ลง standard ได้เลย หรือว่าลง BMAX ได้เลยแบบ ตัดหัว โอเคครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงเนี้ย จะติดกับตัวโครง ชัดเจนนะฮะ มีเหลื่อมๆขึ้นมาหน่อย ประมาณ 2-3 มิลเห็นไหม ประมาณนี้แหละ โอเค ที่เหลือก็ตาม step นะครับ ก็ใส่ไป แล้วก็ใส่ตุ้มตามปกตินะฮะ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อย วันนี้ก็ ไม่ยุ่งยากเนาะ น่าจะทำกันได้ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ สปอนเซอร์เรานะฮะ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่านะครับ ทักไปทางเพจของไวรัส mini4wd ที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วบอกว่าติดตามมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าและอะไหล่จากร้านไวรัส mini4wd ถึง 15% นะครับ ส่วนใครสมัครสมาชิกก็จะมีคลิปสำหรับคลิปทำรถของแอดมินที่ ใช้แข่งเนี่ยแหละ ใช้แข่งโดยตรงเลยนะ คือเอาไปแข่งไปเอารางวัลจริงๆอ่ะ ก็จะมีนะฮะ แต่ถ้าดูปกติก็จะไม่มีรถ ของแอดมิน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ทำโชว์แบบที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละนะ โอเคครับ ก็ใครมีบอลแคปก็ใส่ ใครมีจุ๊บยางก็ใส่นะฮะ ปิดหัวน็อตให้เรียบร้อย การอุบัติเหตุตอนจับรถนะฮะ จะได้ไม่บาดมือ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าทรงนี้ ตัวเซตตรงเนี้ยเหมาะกับล้อใหญ่มากกว่า ล้อกลางกับล้อกลางได้ ล้อเล็กไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะยิ่งโคตรโหลดไปเลย แล้วตัวกันชนอาจจะขูดกับ ตัวรางไปเลยก็ได้ ไม่แนะนำล้อเล็กนะฮะ ใส่ได้แค่อย่างต่ำสุดคือล้อกลาง แต่ถ้าเอาให้ดีก็ล้อโตจะดีกว่านะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ